ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ กับผม นายณรงค์ คำเมืองปลูก ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ทำหน้าที่ ผู้อำนวยการส่วน อำนวยการ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 สาขาลำปาง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป้าหมายและภารกิจของหน่วยงาน วิสัยทัศน์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้ได้25% ของพื้นที่ประเทศ ภายในปี 2569 วิสัยทัศน์ของสำนัก 13 สาขาลำปาง องค์กรนำในการบริหารจัดการพื้นที่ป่าอนุรักษ์โดยการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน พันธกิจ อนุรักษ์คุ้มครองและฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า วิจัยพัฒนาและให้บริการงานด้านวิชาการ บริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าโดยการมีส่วนร่วมบนพื้นฐาน เทคโนโลยีที่เหมาะสม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาแปลกหน้า ความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ได้รับการจ้างงานจากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด ทำหน้าที่ผู้ช่วยนิติกรที่ห้องกลุ่มงานกฎหมาย งานที่ดิฉันได้รับคือ ด้านการถ่ายเอกสาร รับงานในระบบงานสารบรรณ เช่นการพิมพ์เอกสาร การร่างเอกสาร การเบิกวัสดุสำนักงาน การจัดทำรายการขอซื้อขอจ้างเกี่ยวกับค่าถ่ายเอกสาร การรับส่งหนังสือทางสารบรรณในระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างในหนังสือสำคัญ เบิกใบสำคัญต่างๆของห้องกลุ่มงานกฎหมายรวมทั้งงานถ่ายเอกสารเดินหนังสือราชการ แล้วก็ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายค่ะ ดิฉันกำลังรับงานในระบบงานสารบรรณค่ะ ดิฉันกำลังถ่ายงานเอกสารนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อนายณัฐพันธ์ วารีภูมิ การสิปัญญา ได้รับการจ้างงานบริษัท เอสวัน ไวเลส เน็ตเวิร์คจำกัด ได้รับจ้างงานจาก ทำหน้าที่เกี่ยวกับงานเอกสาร ที่หน้าต้นผู้อำนวยการส่วนกระบวนการ รับ ผิดชอบงาน ด้านเอกสาร และงานสารบรรณ เช่น การพิมพ์ งาน ด้านหนังสือการรับสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ถ่ายเอกสารงานเอกสาร และปฏิบัติ งานที่ได้รับมอบหมายการ ระบบ ในการถ่ายเอกสารครับ
ครับ ผม นายสมศักดิ์พลนา พิการทางการประเภทเคลื่อนไหวประเภทที่3ครับ ได้รับการว่าจ้างจากบริษัทเดอะเบล จำกัด เพื่อไปช่วยดูแลทำความสะอาด ในสำนักงาน พื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดลำปาง หน้าที่ของผมคือ ดูแลด้านไฟป่า ประชาสัมพันธ์ ด้านเกี่ยวกับไฟป่า ดูแลภายใน สถานีอาคารในบริเวณพื้นที่สำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดลำปาง เช่นดูแลอาคารสถานที่ เช่น การเดินสายไฟดูท่อน้ำประปาทำความสะอาดในบริเวณกวาดใบไม้โดยทั่วๆไปครับ ครับวันนี้ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับการกวาดใบไม้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมศักดิ์ดวงตาครับ พิการทางเคลื่อนไหวครับ งานที่ได้รับผมเก็บกวาดทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้ ตัดแต่งต้นไม้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ต้อง
สวัสดีครับ
ประโยชน์และคุณค่าจากการจ้างงานของคนพิการ การพัฒนาศักยภาพด้านการทำงานในอดีตและปัจจุบัน คนพิการ ทั้ง 5 คนนะครับที่เข้ามาช่วยปฏิบัติงาน ภายในสำนักบริหารพื้นที่รักษ์ที่ 13 สาขาลำปาง เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน ซึ่งปัจจุบันไม่มี อัตรา งบประมาณในการจัดจ้าง คนเข้ามาช่วยนะครับเช่น คนสวนคนทำความสะอาด คนยกเอกสารนะครับ ซึ่ง คนพิการเหล่านี้ ทั้ง 5 คนนะครับได้เรียนรู้การทำงานในระบบงาน ของหน่วยงานราชการเป็นอย่างดีนะครับเช่นบางคนได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่การรับส่งหนังสือราชการนะครับก็สามารถทำได้ดีนะครับคนพิการบางคนนะครับ ยังได้ร่วมกิจกรรมต่างๆของสำนักนะครับเช่นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา หน่วยงานสถานที่ราชการวัดหมู่บ้านแม่น้ำลำคลอง บริเวณรอบๆของสำนักงานนะครับซึ่งทุกคนมีความตั้งใจเป็นอย่างดีนะครับ โดยคนพิการทั้ง5คนนี้นะครับจะได้รับคำชมจากเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นผู้มีจิตใจมีจิตอาสา ทำงานให้กับหน่วยงาน โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับทุกคนมีความเต็มใจเป็นอย่างดีนะครับ เป้าหมายก็คืออยากส่งเสริมศักยภาพคนพิการนะครับ ให้มีความรู้ความสามารถ ดีขึ้นนะครับ เช่นนางสาววนิดาแปลกหน้านะครับ เขา เป็นผู้เรียนจบด้าน นิติศาสตร์บัณฑิตมานะครับก็ได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยงานด้านกฎหมายนะครับดูแลด้านเอกสาร ร่างสัญญา การตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งสามารถพิมพ์หนังสือ ร่างหนังสือได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างรายนายรพีพันธ์กาลัยภูมินะครับก็ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเดินเอกสารการลงรับ หนังสือราชการทางระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายเช่นงานเดินหนังสือต่างๆนะครับก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีนะครับ รายที่3นายสมศักดิ์ดวงปินตา และรายที่4นายต่อศักดิ์อินทรวิชา งานที่รับมอบหมายก็คืองานด้านปรับปรุงภูมิทัศน์ดูแลรักษาความสะอาดภายในสำนักงาน งาน ตกแต่งสวนรดน้ำ ต้นไม้นะครับ ซึ่งทั้งสองคนก็ทำงานได้เป็นอย่างดี เป็นการแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับคนสุดท้ายนายสมศักดิ์พลนานะครับ ท่านนี้เป็น มีความรู้ด้านช่างเป็นอย่างดีก็สามารถที่จะ ช่วยซ่อมแซม อุปกรณ์ต่างๆภายในสำนักงานเช่นพัดลมเสีย เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไฟไม่เข้านะครับตลอดจนงานด้านอาคารสถานที่งานสวนหย่อมงานรดน้ำต้นไม้งานความสะอาดนะครับ สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีครับ
สมศักดิ์ คุณนา ได้ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานอนุรักษ์พื้นที่ 13 จังหวัดลำปาง ในขณะที่ผมมาทำงานอยู่ตรงนี้ ผมมีความสุขกับการทำงานมาก รวมทั้งถึงหัวหน้างาน ผู้ร่วมงานก็ให้ความร่วมมือกับผมเป็นอย่างดี และให้ความสะดวกสบายกับผม ผมรู้สึกมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนในเรื่องสุขภาพผมนั้นรู้สึกว่าจะมีความกระปรี้กระเปร่าขึ้น สดชื่นขึ้น ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ทำให้ ร่างกายได้ ผ่อนคลายเยอะมากครับ ส่วนในเรื่องของการเก็บออมนั้น รู้สึกว่าจะมีการเก็บออม เยอะมาก ขอบคุณบริษัทที่ได้ว่าจ้างให้ผมมาทำงานที่นี่ ทำให้ผมมีรายได้ ไม่ต้องตกเป็นภาระของ สังคม ทำให้ผมมีเงินออม ได้ใช้เก็บใน บั้นปลายข้างหน้า ทำให้ผมมีอาชีพเสริมมีรายได้ในการ เลี้ยงไก่ ซื้อวัว ขอบคุณมากครับ
สำนัก 13 สาขาลำปางนะครับมีความห่วงใยคนพิการทั้ง 5 คน ที่ทางบริษัท จ้างมาให้นะครับ อันดับแรกเรื่องการส่งเสริมเรื่องสุขภาพ ของคนพิการ หน่วยงานได้ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการดูแล สุขภาพของคนพิการได้กำชับเรื่องการห้ามดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับการสูบบุหรี่ในสถานที่ราชการ แล้วก็ขอความร่วมมือตลอดที่อยู่ในบ้านนะครับบ้านพักส่วนตัวก็ขอให้งดเว้นนะครับ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดนะครับหากฝ่าฝืนหรือมีการจับได้ก็จะมีการทำเรื่องแจ้งยกเลิกการจ้างนะครับ ซึ่งทุกคนพิการทั้ง5คนก็ให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะครับซึ่งสอดคล้องกับโครงการ70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับ ทุกคนมีการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ทานอาหารอย่างมีประโยชน์ งดอาหารมันเค็มทานน้ำเปล่าเยอะๆนะครับซึ่ง คนพิการทุกคนก็มีร่างกายแข็งแรงมีจิตใจที่ดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ การเปลี่ยนแปลงด้าน การ ออมและอาชีพเสริมนะครับ จากการสอบถามทราบว่าคนพิการทั้ง5คนนะครับมีการออมเงินเป็นรายเดือนคนละ500บ้างคนละ 1,000 บ้างนะครับโดยบางคนก็เอาไปซื้อสลากออมสินนะครับบางคนก็เก็บฝากไว้ออมทรัพย์ ทำให้คนพิการมีเงินเก็บไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นนะครับ บางคนก็ นำไปซื้ออุปกรณ์เพื่อรับซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นอะไรนะครับหาเงินได้อีกทางหนึ่งก็จะนำมาสมทบฝากนะครับเป็นเงินก้อนนะครับ และ ทุกคนทั้ง5คนนะครับได้ให้ความช่วยเหลือสังคมชุมชน รอบข้างของหน่วยงานสำนัก13สาขาเป็นอย่างดีนะครับเช่นเป็น ร่วมโครงการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับการบำรุงรักต้นไม้พรวนดินนะครับซึ่งเป็น ประโยชน์ต่อชุมชนนะครับต่อวัดต่อสถานที่ราชการ แม่น้ำวังนะครับซึ่งอยู่หน้าสำนักงานนะครับ ทราบมาว่า คนพิการทั้ง5ได้เข้าร่วมโครงการสนับสนุนโมเดลวันละ10 บาท นะครับ ซึ่งจะทำให้หน่วยงานนจพ.และคนพิการมีส่วนร่วมระหว่างกันนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด บริษัท The Best จำกัด บริษัท Olympus Oil จำกัดและบริษัท Plus Property จำกัดนะครับที่ ได้เสียสละ จ้างคนพิการทั้ง5คนให้มาช่วยหน่วยงาน สำนักบริหารพื้นที่รักที่13สาขาลำปาง เป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม